เพชรตาเสือสองเสือครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ เสียวปอสองลวงสองเสือเนี่ยครับ
อยู่ที่
ช้างเชาครับ
อ๋ออยู่ที่นู่น แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราครับที่นู่น
มีพวกพี่ๆน้องๆช่วยปั้มครับ
อ๋อคือพวกในค่ายช่วยกันเนาะเราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ สิบหกครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเอ็ดหกสองครับ
อืมน้ำหนักปล่อยๆมาวันนี้ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าเอ็ด
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับกัน เคยเจอกันไหม
ยังไปแล้ว
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ใช่ เนี่ยดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เขาต่อยเดินครับ
อืมแล้วของเรา
ก็ฝีมือครับ
ก็คือชนกันได้เลย
ใช่ครับ
อืมแล้วเราต่อยไว้ตั้งแต่ไฟต์สุดท้ายนี่เมื่อไหร่
ไม่รู้ครับนานแล้ว
โอ้โหหยุดตั้งแต่โควิดนี่ก็ยาวเลย
ใช่ใช่ครับ
ประมาณห้าหกเดือนได้ไหม
ครับ
อืมตอนนั้นไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้แล้วต่อยไว้ใครจำได้ปะ
ต่อยกับฉลามดำครับ
ที่ไหนไว้
ที่นี่ครับ
อ๋อต่อยไว้ที่นี่ แล้ววันนั้นผลเป็นไงครับ
แพ้ครับแพ้คะแนน
อ๋อพลิกแพ้อ๋อพลิกแพ้คะแนนเขา
ใช่
อืมแล้ว อย่างวันนี้เราต่อยมวยมาทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
หกสิบไฟต์หกสิบ
หกสิบหกสิบกว่าได้เนาะอืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ใช่ครับ ช่างเซาครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ผมมาต่อยช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม